ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แอดพาทุกคนนะคะมาเปลี่ยนกระถางเจ้า Syngonium Aurea นะคะ Variegated ตัวนี้เป็นด่างเหลืองนะคะ ซึ่งด่างเหลืองเนี่ย ถ้าด่างขาวก็จะตกใบประมาณสัก300เนาะแต่ด่างเหลืองก็จะราคาสูงขึ้นนะคะ แอดเนี่ย <laughs> จะบอกว่าอันนี้คือ แอดใช้แบบดินเยอะไปหน่อยนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยโตมากนะคะเพื่อนๆนะแล้วก็มีแกลบด้วย ซึ่งเดี๋ยวแอดจะเปลี่ยนนะคะ แอดจะเปลี่ยนดินนะคะ เพื่อที่จะให้มันโตมากขึ้นนะคะอันนี้เป็นไม้ นำเข้านะคะ เป็นไม้นำเข้าจากอินโดนะคะ แอดซื้อมานะคะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่ก็เหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยจะโตกว่า คือไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นที่กระถางหรือเปล่านะคะ แต่ว่าที่เห็นร่องรอยเนี้ยค่ะ ก็คือถูก หนอนนะคะ เจ้าตัวร้าย นี่ด่างทุกใบค่ะ เป็นด่างเหลืองนะคะ ตัวนี้เป็นเงินไหลมาด่างเหลืองนะคะ อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่แนะนำนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบ เงินไหลมานะคะ ก็เป็น อีกตระกูลที่เรียกว่าน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า ใช้วัสดุอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้เพอร์ไลท์นะคะ แอดใช้1ต่อ1ทั้งหมดนะคะ เพื่อนๆใส่1ต่อ1เนาะ นี่คือ1คือเพอร์ไลท์ค่ะ อันนี้ก็เป็นขุยมะพร้าว1ต่อ1นะ แล้วก็ต่อด้วย ดินฮิวมัสนะคะ เอ้ยไม่ใช่ดินฮิวมัสขอโทษค่ะ peat moss ค่ะ peat moss แอดใช้ อัตราส่วน เท่ากันนะ1ต่อ1ก็คือถ้าเราใส่2ก็2ถ้าเกิดเราใส่3ก็3เท่ากันหมดนะคะ แล้วก็อันนี้แอดใช้ดิน ที่แอดปรุงไว้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นดินผสม มี ดินบ้านนะ อันนี้แอดจะบอกว่าแอดใช้ดินบ้านนะเพื่อนๆ ดินบ้านกับ ตัวเพอร์ไลท์นะคะ แล้วก็ ดิน peat moss ค่ะ แล้วก็ขุยมะพร้าวค่ะ อันนี้ก็เป็นวัสดุทั้งหมด แล้วก็เพื่อนๆก็คลุกให้เข้ากันค่ะ ก็จะเป็นดินที่ให้ลักษณะให้โปร่ง โปร่งก็คือ พอรดน้ำไปนะคะ น้ำก็จะไหลไปเลยอ่ะ คือจะไม่มีน้ำขัง นะคะ ทีนี้เวลาถ้าอยากรู้ว่ามันโปร่งมันเป็นยังไง เพื่อนๆก็ ลองจับดูค่ะ มันก็จะเห็น แบบความแบบมัน อันนี้คือมันโปร่ง แต่ว่ามันก็คือเราใช้เป็นตัวอุ้มน้ำด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นขุยมะพร้าวใช่ป่ะ มันก็จะช่วย ได้นะคะ แล้วก็ ตัวขาวๆเนี่ย ไอ้เพอร์ไลท์เนี่ย มีวิตามิน มีสารอาหารเยอะนะคะ ปลอดภัย โอเค เดี๋ยวเรามาดู เอากระถางนี้นะ ต้นนี้นะคะ คือแตกยอดมาแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแอดพาดู เดี๋ยวเราดูกัน ดูซิว่ารากเป็นยังไง ค่อยๆจับหน่อยนะ เรียกว่า รากเดินดีนะ รากโอเคเลย คือมีทั้ง เนี่ยนะ เพื่อนๆดูรากมาอยู่นี่แล้วเห็นไหม เนี่ยค่ะ รากข้างล่างเดินดีมาก อันนี้ก็ต้นแข็งแรงแล้วนะคะ อันนี้แอดเลี้ยงมาประมาณน่าจะ2-3 เดือนมั้ง แต่ว่าแอดไม่ได้เปลี่ยนกระถางเนาะ ก็เลยแบบว่า <laughs> ยังอยู่ที่เดิม <laughs> แล้วก็วัสดุปลูกอันเดิมเนี่ย ก็จะอาจจะแบบ อย่างตัวนี้คือดินจะเยอะกว่าหน่อยนะคะ ตอนนี้แอดเปลี่ยนเป็นขุยมะพร้าวเยอะนะคะ แล้วก็เพอร์ไลท์เลย เดี๋ยวเราจะเห็นนะว่า มันแบบอันนี้ยังไง นี่พอเราออกมาเพื่อนๆจะเห็นนะว่าแบบเนี่ย คือ รากแบบเยอะมากนะคะ รากเยอะมากเห็นไหม อันนี้เป็นตัดมานะ เห็นไหมตัดยอดมานะคะ เป็นตัดยอดมา เวลาเราซื้อเขาก็จะตัดยอดให้เราแบบนี้นะคะ แต่ตัวนี้เป็นนำเข้านะคะ เป็น ซิงโคเนียมออเรียนะคะ นำเข้า สีเป็นด่างเหลืองเงินไหลมาด่างเหลืองค่ะ เดี๋ยวเราจะเอากระถางมาก่อนนะ นี่ให้เพื่อนๆดูต้นนะคะ ดูต้นที่เราเอามา กระถางเรา ปุ้ย แอบใช้ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น <laughs> ไม่ใช่กระถางเนาะ แต่ว่ามันก็คือ ตะกร้านั่นเอง ก็จะมีรูรูรูนะคะ อันแล้วแต่เพื่อนๆว่าจะใช้แบบไหนเนาะ ก่อนที่จะทำอะไรทุกครั้งต้อง นี่นะคะ ไปด้วย จะแช่หรือไม่แช่แล้วแต่ทุกท่านนะคะ แต่ว่าแอดไม่ได้แช่นะจ๊ะ เพราะว่าแอดรดน้ำทุกวัน รดน้ำบ่อย นี่ก็ใส่เป็นรองนะคะ รองกระถางไป แล้วก็ เอาดินใส่เลย ยกเทเลยแล้วกัน อย่าลืมใส่นะคะ ก็คือ สตาร์เกิลจีตัวกันรากเน่า กันแมลงกันอะไรต่างๆเนาะเพื่อนๆ แล้วก็ปุ๋ยละลายช้าค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ได้เลย ออเรีย ซิงคูเดียมออเรียตัวด่างเหลืองเนี่ย เรียกว่าแอดไม่ได้ดึงอันนี้ออกหมดนะคะ ก็จะมีวัสดุปลูก ที่ติดมาบ้างเนาะ ที่ติดมาด้วย นะคะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็คือเรียกว่าเปลี่ยน เกือบหมดนะคะ เนี้ย เราก็ใส่ปลูกไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง เมื่อกี้ ติดอันนี้นิดนึง เดี๋ยวเพื่อนรอดูพัฒนาการพร้อมๆกันค่ะว่า เราเปลี่ยนวัสดุปลูกแล้วเนี่ยต้นจะโตขึ้นไหม และจะสวยขึ้นไหม แต่ว่าที่แน่ๆ วัสดุปลูกเดิมเนี่ย สีใบนะคะ คือด่างนะ ด่างนะคะ ซึ่งด่างเหลืองจริงๆราคาสูงนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆคนไหนที่แบบ เลี้ยงแบบ อันนี้อยู่คิดว่าเพื่อนๆน่าจะ รู้เนาะ ด่างเหลืองนี่ก็จะราคาสูงกว่าด่างขาว อันนี้อยู่กับความชอบ ใครชอบสะสมก็จะเก็บสะสมกันไปนะคะ อันนี้ต้นเรียบร้อย แล้วก็รดน้ำ นี่ค่ะ อันนี้ก็เปลี่ยนกระถางกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยดูกันเนาะว่าสวยแค่ไหนนะคะ ด่างชัดนะ ด่าง อันนี้ด่างแบบ ใบ อันนี้ต้นใหม่นะคะ เอ้ย ยอดใหม่ก็ด่างนะคะ ด่างเหมือนกัน อันนี้แอดเอาไว้ในแดดรำไรนะคะ ยังไม่ได้โดนแดดเต็ม แดดรำไร พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ